ประเด็นสำคัญในเรื่องของเรา เราไม่ใช่ประเทศมุสลิม ปัญหาที่เกิดก็คือเราไม่เข้าใจในเรื่องของฮาลาลถูกต้องไหมครับ เมื่อไม่เข้าใจเราเข้าไม่ถึง ถูกไหมเมื่อเข้าไม่ถึงแล้ว เรามันก็เข้าสู่ตลาดเขาไม่ได้ นั้นประเด็นแรกหรืองานแรกที่เราจะต้องทำต่อจากนี้ไปเราจะต้องเข้าใจหลักเกณฑ์ของฮาลาลว่ามันคืออะไร สินค้าของเราที่มีอยู่เนี่ยมันสามารถต่อยอดไปเป็นฮาลาลได้ไหม เพราะฮาลาลง่ายๆไม่มีหมูไม่มีแอลกอฮอล์จบแล้ว นะท่านจะไปผลิตเป็นอย่างไรก็แล้วแต่นะครับโอเคได้ สินค้าฮาลาลไม่ใช่ว่าเราจะไปกำหนดเฉพาะในเรื่องของอะไรครับตัวของอาหารอย่างเดียวท่านต่อยอดได้เสื้อผ้าท่านก็ทำฮาลาลได้ นะครับเครื่องหนังท่านก็ทำฮาลาลได้ปัจจุบันนี้ประเทศไทยปุ๋ยก็มีฮาลาลนะ <laughs> ปุ๋ยก็มาขอรับรองฮาลาลแล้วเหมือนกัน เพราะมันเป็นความประสงค์ของผู้ประกอบการอยากจะบอกว่าสินค้าที่เราผลิตนั้นภายใต้ข้อกำหนดของฮาลาลเท่านั้นเอง เพราะปุ๋ยนี่คุณจะใช้ปุ๋ยอะไรก็ได้ มันก็อะไรครับสามารถเป็นสิ่งที่อนุญาตสำหรับคุณได้ นะ ปัจจุบันนี้เซรามิกก็มีการขอรับรองฮาลาลมากับเรา เซรามิกเนี่ยเครื่องใช้จานถ้วย ผมถามไปคำหนึ่งว่าท่านมีความประสงค์อะไรที่จะขอรับรองฮาลาลกับเซรามิกนี้ ก็เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเซรามิกที่เราผลิตมาไม่เอาขี้หมูมาผลิตอ่ะ ก็มันจริง มูลสัตว์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรบางทีเขาก็ใช้มูลของไก่มูลของหมูมาเขาบอกคุณภาพของดินมันดีเขาก็แล้วแต่ และถ้ามันเป็นอะไรครับไม่ว่าจะเป็น อย่าว่าแต่หมูเลยเป็นมูลของไก่มันก็อะไรครับ มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ศาสนาไม่อนุญาตแล้วเอามาทำไม่ได้ก็ใช้ไม่ได้มุสลิมใช้ไม่ได้ นะครับนี่คือการต่อยอดในเรื่องของอะไรครับในเรื่องของฮาลาลในบ้านเรา นั้นเราทำได้เยอะซึ่งในระเบียบของคณะกรรมการเนี่ยนะครับเขาจะรับรองสินค้าให้กับเราเนี่ยเขาจะรับรองอยู่ประมาณสัก5กลุ่มเนี่ย สินค้านะครับก็คืออย่างเช่นผลิตภัณฑ์อุปโภคบริโภคนะประเภทหนึ่งที่เขาให้รับรอง2เรื่องของการเชือดสัตว์นะครับ3ประเภทของการบริการ ในโรงแรมในภัตตาคารต่างๆเพื่อสนับสนุนการ ท่องเที่ยวในประเทศไทยว่าแขกที่มาจากต่างประเทศแล้วมีอาหารฮาลาลกินนะทุกวันนี้เขาหนีไปอินโดนีเซียเขาหนีไปมาเลเซียหมด เขามาพักรักษาตัวในบ้านเรา พอเสร็จแล้วเขาไม่อยู่ต่อนะ เขาไปมาเลเซียไปอินโดนีเซียเพราะอะไรไปนู่นแล้วมันหาของกินง่าย